ฮัลโหลอาร์ตี้มาดูอะไร
มาดูเครื่องบิน
มาดูเครื่องบิน งั้นไปกันเลย
ด้านนี้ได้เลยนะคะ
อาร์ตี้ใช้แว่นตาก่อนลูก เร็ว อ้าวพี่อาร์ตี้ครับทริปวันนี้อาร์ตี้มาไหนนะพาคุณแม่มาเที่ยวที่ไหนนะ
มาที่
มาที่เครื่องบินนะครับ พิกัดตอนนี้อยู่ไหนเอ่ยสัตหีบหรือเปล่า อ๋อ ขึ้นกันเลยไปเร็วเร็วเร็วให้ป้าอุ้มเร็ว มันร้อนมันร้อนเท้า
อุ้มไหม
ไปเลยพี่ตี้หันมา bye bye คุณแม่หน่อยเร็ว bye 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 ทริปนี้เราจะพามาดู เครื่องบินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจำลอง เครื่องบิน อันนี้ก็จะทำเป็น ลักษณะคาเฟ่ ซึ่งอาร์ตี้อาตงก็ได้จับจอง
เดี๋ยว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 ครับครับ
นี่ได้นั่งเครื่องบิน และอาตงก็มองทิวทัศน์ดูเมฆด้านล่าง โอ้ อืม เราได้ตั๋วเครื่องดื่มแล้วเราก็จะมารับที่คาเฟ่นะคะ วันนี้พี่อาร์ตี้ได้มาทานเอ่อ
ตอบสิลูกทำอะไร
โกโก้ ทานโกโก้อยู่บนเครื่องบินนะครับ
อย่าอย่าเปิด
โอ้โห โชว์พุงใหญ่มาก
ปิดไว้ปิดไว้
อาตงเป็นไง บรรยากาศเป็นไงลูก เครื่องจะออกแล้วนะ นั่งบนโต๊ะเลยเหรอ
เยี่ยมเชียร์ตรงอ่ะเยี่ยมหรือยังเออ
โอ้โห
เยี่ยมหันหน้าไปหากล้องเออเยี่ยม
โอ้โอเค
อู
อันนี้จะบินไปไหนลูก บินไปไหน ส่องไปส่องดูสิ
ไปเยอรมัน
ไปส่องดูเมฆสิ
ไปเยอรมันหาคุณย่า
ไปหาคุณย่าที่เยอรมันหรือเปล่า
ไม่มีอะไร
เรียกสิ เรียกสิคุณย่าอ๋อย
คุณย่าอ๋อย
คอยอาร์ตี้กับอาตงด้วยนะกำลังบินไปหา
คอยอาเต้
พูดดังๆ คุณย่าอ๋อย
คุณย่าอ๋อย
คอยที่อาร์ตี้กับอาตงด้วย
คอยอาร์ตี้กับอาตงด้วย
กำลังบินไปหา
กำลังบินไปหา
โอเคนะ
โอเคนะ
คุณย่าอ๋อย
ฝนขึ้นมา
ไม่เอาไม่เอาลูก
ขึ้นมา แล้วก็
ดูปาก
เครื่องบินลำนี้ดีมากเลยนะคะ เป็นลักษณะเหมือนคาเฟ่นะคะ พาเด็กๆมาเที่ยววันนี้ สนุกสนานใหญ่เลย
แล้วลูกครับ
เห็นไหม
อ๋อ ปิดนะใช่ปิดด้วยเดี๋ยวแสงมันจะเข้า
แสงมันจะเข้า
ระวังมือระวังมือ
ระวังมือน้องระวังมือน้องอาตงกดปิดดีๆลูกเออเออ
ปิดหน้าต่าง
เดี๋ยวเครื่องบินจะพังนะ
อ่า
อ๋อ
ไปนะ
แล้วปิดปิดหน้าต่างให้คุณแม่ด้วยได้ไหม
เอาเปิด
ทริปเราไปเที่ยวญี่ปุ่นวันนี้เรา
เห็นไหม
อันนี้ไปไหนญี่ปุ่นเหรอ
ไปญี่ปุ่นเที่ยวญี่ปุ่นก่อน
ไหนสิ
เดี๋ยวให้หนูเดินเองได้ก่อนไม่ต้องอุ้มแม่จะพาไป
นั่น
ติดไว้สิ
ไหมเห็นไหมสวยเลย
อืมเออเห็นไหมเห็นไหมสวยเลย
มีกัน
อืม
มีมี
เห็นไหมมีดมา
มีเหมือนกัน
มืดมากเลย เปิดออกสิ
บินกัน
เราไปลูกสมุดสมุดมาสมุดมาสมุดมา
ว้า ว ชมสิ
ทำอะไร ว้าว
ทำอะไรอยู่ข้างนอกทำอะไรอยู่
ฉันปิดไว้อยู่
โอ้ สนุกจังเลย สนุกไหมลูก
สนุก
อ่ะจิบกาแฟจิบชาด้วยครับ
อันนี้ อันนี้โกโก้ของอาร์ตี้
อ๋อ อันนี้โกโก้ของอาร์ตี้
แล้วอันนี้อะไรเนี่ย โปรโมทด้วย
อ่ะยกขึ้นมาโชว์ด้วย อันนี้โกโก้ของอาร์ตี้ถือบอกท่านผู้ชมด้วย
โกโก้ของอาร์ตี้
ชวนเพื่อนมาเที่ยวเครื่องบินไหม
จะมาขึ้นบินไหม
เพื่อนมีใครบ้าง
มีสแตม
มีสแตม
ที่อย่าทำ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 
มันปิดไว้
สามสามหนึ่ง Station ยินดีต้อนรับค่ะสำหรับผู้โดยสารท่านใดที่เพิ่งขึ้นมาใหม่รบกวนหาที่นั่งรอสักครู่ค่ะ
มีเค้กมีขนมน่าอร่อยมากๆเลยนะ
ทางเราได้รับออเดอร์ของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากเครื่องดื่มของท่านเสร็จเราจะประกาศเรียกตามหมายเลขตั๋วที่ท่านถืออยู่ค่ะ ทางด้านหน้าสุดนะคะ จะเป็นห้องนักบินผู้โดยสารสามารถเข้าไปถ่ายรูปเล่นระหว่างรอเครื่องบินได้ค่ะ
อ๋อเป็นห้องนักบินเราไปถ่ายรูปดูห้องนักบินกันเนาะ
ถัดมานะคะจะเป็น First Class หากมีที่ที่นั่งว่างผู้โดยสารสามารถเลือกที่นั่งได้เลยค่ะ และผู้โดยสารท่าน
ลงไหม
เรามาดูห้องนักบินก่อนสิ
ใดสนใจจะรับประทานเค้กเครื่องดื่มต่างๆ
อาร์ตี้เดี๋ยวเข้ามาก่อนลูกเข้ามาก่อน
ผู้โดยสารสามารถมาเลือกและสั่งซื้อได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาไม่ต้องปากแบบนั้น ปัดเฉยๆปัดยิ้มสิ
มาถ่ายรูปสิ เร็ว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  เข้าไปถ่ายรูปกับคุณครูแล้ว
มาดูห้องน้ำ
ไม่ใช่ห้องน้ำลูกอันนี้ห้องห้องนักบินลูก
ห้องนักบิน
เพื่อถ่ายด้วยกัน
ใช่
ถ่ายด้วยกัน
นี่ โหมาถ่ายรูปเป็นนักบินเลยโหยห้องนักบิน
ขึ้นนั่งไปที่ขึ้นนั่งเลยที่ขึ้นนั่งเลย
ห้องนักบินนะคะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็ขออนุญาตเผยแพร่ภาพนะครับอันนี้เป็นการ นะครับเครื่องบินลำเก่านะครับมาทำเป็นคาเฟ่ให้เด็กๆได้เที่ยวกัน
เอาที่ขึ้นนั่งเลยดีขับไปดิ ตรงนั่งฝั่งนี้ตรง
อ่ะกับกับตันอาร์ตี้กับตันอาตงมานั่งตรงนี้นะครับ
อ่ะฝั่งนี้ตรงนี้ตรงนั่งฝั่งนี้
อ่า
อ้าว
อาตี้
กับตันอาร์ตี้กับตันอาตงนะครับ
เออ
กำลังพยายามลงบันไดอยู่นะครับ อาตงก็จะกลัวความสูงเหมือนเดิมของอาตงเลยนะครับ เขาเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เกิดแล้วเขากลัว ค่อยๆเดินลงนะครับ บรรยากาศนะครับ รอบๆ เครื่องบินนะครับ สนุกมากนะครับพิกัดอยู่ที่สัตหีบนะครับ น้องๆท่านไหนอยากมาเที่ยวอยากมาชมเครื่องบินแล้วก็บรรยากาศในเครื่องบินมาได้เลยนะครับ ไปกันเลยเดี๋ยวพี่อาร์ตี้จะเป็นคนนำเที่ยวเองนะครับทริปนี้พี่อาร์ตี้เขาชอบมากๆเลย
อาตี้ขับเอง
อ๋ออาร์ตี้พาเองอาร์ตี้จะไปขับอะไรครับลูก
เครื่องบินใหญ่อะ
โอ้นู่นเลยเป้าหมายเราก็คือคันข้างหน้าเลยนะครับ
มันไม่มีกี่ของ เขาบอกว่ามันมันไม่มีกี่ของ แบบนี้
รถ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 
ไหนพี่อาร์ตี้จะไปขึ้นคันไหนลูกไปดูซิโอ้โหพี่ทหารเต็มเลยอะ รถนี่ไงรถดับเพลิงเนี่ยหนูอยากขับไหม หนูอยากขับไหมลูก ว้าว โอ้ดูพี่อาร์ตี้กับน้องอาตงจะสนุกมากเลยนะครับทริปนี้ โอ้โห นี่ไงลูกที่หนูชอบซื้อไปเล่นน่ะ เฮลิคอปเตอร์
นี่บินตัวนี้ได้เลย
อ๋อ ตัวนี้คือเครื่องยนต์ของเครื่องบินนะคะ
อันนี้มันมีอีก
เครื่องบินจะบินได้ก็ต้องมีตัวนี้นะคะ
ต้องมีตัวนี้
ใช่
อ๋อ ใช่ไหมครับลูก
ใช่
ใช
ถ้ามีอันนี้นะมันต้องกด
่ อ๋อ โอเค
พักก่อนไหมถ้าพักก็นั่งตรงนี้นั่งได้นะ
เนี่ย เครื่องยนต์เครื่องบินนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆเครื่องเลยนะครับ
นั่งพักเนี่ย ไหนลูกอ๋อจะไปขึ้นตรงนั้นอีกเหรอ
อันนั้นเรือหรือเปล่าเรือ อันนี้คือเครื่องยนต์ของเครื่องบินนะครับ จะเป็นรูปแบบนี้เลย เครื่องใหญ่มาก ถ้าไม่ใหญ่ก็คงบินไปรอบโลกไม่ได้เนาะ
ใส่หมวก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 
ใหญ่มากนะครับ
นี่ใส่ต้องใส่หมวก
อาร์ตี้ไปไหนลูก
เออไปไปไปขี่
ย่าหนูอยาก
เออเดี๋ยวคุณย่าพาไปขี่ ขี่อะไรขี่เครื่องบินหรือขี่รถ
หนูอยากขี่รถ
อ๋อจะขี่รถโอเคโอเค
เปิดได้ไหมล่ะคันเนี้ย
เดี๋ยวคุณย่าลองเปิดดู
อืม
ยาย
อ๋อไม่ได้ลูก เขาล็อกไว้ไม่ได้
นี้เด็กๆก็จะได้มาดูนะครับ
เปิดไม่ได้ลูกเขาล็อกไว้แล้ว
รถเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ทหารนะครับ นี่ไงทหารกำลังจับปืนยิงเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมพี่อาร์ตี้กับน้องอาตงไปยืนตรงกลางทหารสิ
นี่นั่งนี่นั่งนี่ เร็ว มานี่ลูกปู่ลูกมานี่ลูกปู่จะพาไปดูลูก ลูก มานี่เร็ว
เนี่ย
อาร์ตี้ตอนนี้อาร์ตี้ขี่อะไรอยู่ลูก
ขี่ ขี่เรือ
ขี่เรือกำลังจะไปไหนลูก
ไปเที่ยวทะเล
ข้างบนสนุกไหม
เพราะมันสนุก
อ่าแต่คนนี้จะกลัวความสูงนะ
มันไม่กลัวนะ
ไปจับจับไป
อาตงกลัวความสูงนะครับทุกคน
อันหนึ่งสองสามเยี่ยม
อันตี้
พี่อาร์ตี้ พี่อาร์ตี้บอกบรรยากาศข้างบนหน่อยเย็นไหมลูก
เย็น
เย็นสบาย
เย็น อันนี้เรือที่หนูนั่งอยู่นี่เป็นเรือของประเทศอะไร
ประเทศไทย
เรือ เรือ
ของสหรัฐหรือเปล่าน่ะ
เรือของทหาร
เรือทหารหรือเปล่า เรือทหารสหรัฐนะ
ใช่
มีธงสหรัฐอยู่นะครับ อ๋อ เป็นเรือเก่านะครับ พี่อาร์ตี้ก็มานั่งจำลองดูนะคะ เป็นเรือของทหาร
อันนี้เรือเก่าอ่ะ เรือเก่าเลย
อ๋อ เรือเก่าเลย แล้วบรรยากาศเป็นไงลูก ดีไหมข้างบน
ดี
ดีอาตงล่ะ ตรงไม่ขึ้นไปเรือเหรอลูก
ในจุนเรือ
โอเค พี่อาร์ตี้บอกลาคลิปนี้หน่อยสนุกไหม
สนุก
ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวหน่อยแล้ว
มาเที่ยวกรุงเทพ
โอเคครับ เดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปไหน รอติดตามชม อี พี ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกัน
สวัสดีคร
บ๊ายบ
บ๊ายบาย
ับ
าย
บ๊ายบาย
โอ้ย ไปมา
วันนี้ก็ได้เที่ยวดูเครื่องบินหลายลำแล้ว เด็กๆก็จะลากลับบ้านแล้วนะครับ เติมพลังก่อน อ้าวเดินเหนื่อยเติมพลังก่อนครับ
เอาปะเอามาเทใส่แก้วเดียวกันแล้ว จะถือ
ไหนคุณย่าตรวจดูสิคุณย่ามียาทา
นั่งพักก่อนนะครับ
คุณย่าได้พกยา
แต่กินนั่น
อาตงทำอะไรนะลูก
ช่วง
ฮะ
ทำโมตามโม
ซ่อมรถอยู่ อันนี้มันเครื่องบินนะลูก ซ่อมเครื่องบินเหรอ ปะป๊าป๊าสตาร์ทรถแล้วปะ เดี๋ยวไม่ทันปะ
ชมม โจชมมโต
ซ่อมรถพ่อได้ไง พ่อสตาร์ทรถแล้วนั่นน่ะ ไปกินหม่ำๆปะลูกปะ ในรถปะ เสร็จแล้ว เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ปะ
กัน
เร็วรีบวิ่งเดี๋ยวไม่ทันพี่อาร์ตี้นะ เห็นไหมน่ะ คุณปู่คุณย่ากับพี่อาร์ตี้อ่ะ
เอตี้ไง โอ้ยหมวก ใช่ขี่คอ
ไปเลย เหมือนตี้ไง
จับเหมือนเหมือนแล้วพี่ อ้าว
ไปแม่จับให้
เอาหลุด มันพี่อาร์ตี้หรือย่า
พ่อพ่อมดเหรอ นู่นดูน้องพ่อมินนะลูก พ่อมินเหรอมัน
บายบาย บายบาย โหหล่อจังเลย